ทำซุ้มรอบโบสถ์ได้สวยมากท่านน่าจะชอบคุยนะครับเนี่ยน่าจะชอบคุยนะ นะครับ เราจะขึ้นแล้วนะ พญานาค สวยจริงๆนะ สวัสดีครับเราอยู่ที่วัดอินนะ จังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรไปดูครับ โบสถ์นะ โบสถ์สวยมากนะครับ ทำซุ้มรอบโบสถ์ได้สวยมากนะฮะ สวยมากนะครับ เราก็เดินเข้ามาข้างในนะก็จะร่มรื่นนะครับร่มรื่นมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรไปเลยครับเราเดินมาทางนี้นะก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับ ก็สวยนะองค์ใหญ่นะครับเห็นไหม สวยมากนะครับองค์ใหญ่ อยู่ข้างโบสถ์เลยนะ เห็นไหม สวยมากนะครับ ก็จะมี พระ ที่เราไปต้องไปกราบบูชาข้างในนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรไป เป็นตรงนี้นะครับเป็นพระศิวะกับแม่อุมานะครับ แล้วเราจะเข้าไปในนี้กัน ไป ในนี้นะเราเดินแล้วไป เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะ มีพระพุทธรูปนะหลวงปู่เกศหลวงปู่นาคหลวงปู่นาว นะครับผมเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปทางด้านหน้านะครับ จะแผ่นให้ดูรอบๆนะ ท่านน่าจะชอบคุยนะครับเนี่ยน่าจะชอบคุยนะ ครับ มากราบขอพรกันได้นะครับผมวัดอินนะครับ เราก็ไปกันต่อนะ ทางด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรือนแม่ตะเคียนนะครับ แม่ประไพสอนนะครับ และแม่ประไพทองนะครับ นี่นะครับ มาขอพรกันได้นะครับ หน้าก็จะเป็นจุดที่ทำบุญนะ ทำบุญต่างๆแต่ละจุดนะครับเป็น ทานต่างๆนะครับแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เราเดินมานะ องค์กว้างสวยมากครับและพื้นที่ก็กว้างมากนะครับ ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็เป็นบันไดนาคที่สวยมากนะองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับไป เราจะขึ้นไปแล้วนะ ด้านหน้าสวยมากครับไป สวยมากนะครับ ขึ้นไปกัน กราบหลวงพ่อกันข้างบนนะ เดินขึ้นมาแล้วนะ ไปกราบกันไป เดินผ่านมาแล้วนะ นี่นะครับก็จะเป็นนี่ฮะ นี่ทางฐานนะครับหลวงพ่อสูงใหญ่มากนะครับ จะแผ่นให้ดูนะ ป๊าบ สวยมากครับ นี่นะเพื่อน องค์ใหญ่มากนะครับ สวยจริงๆนะ เพื่อนๆมากราบขอพรกันได้นะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่นะเห็นไหมทางด้านนี้นะ สวยมากนะครับ เนี่ยที่วัดกว้างมากนะฮะ เห็นไหม วัดอินทร์นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ